สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียรลอตเตอรี่ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สิบเลขขายดีงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ห้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าสอง หนึ่งเก้า เก้าเก้า เก้าสี่ หกเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก ศูนย์ห้า แม่จำเนียรเทียบชนกับแม่ธรรมเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้งสามเจ้าอยู่ห้าชุดคือ ห้าเก้า เก้าสอง หกเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก ชนกันสองเจ้า เก้าเจ็ด หนึ่งเก้า ชนกับโอเคลอตเตอรี่ หนึ่งเก้าของโอเคลอตเตอรี่เป็นเก้าหนึ่ง ตัวเลขของแม่จำเนียรที่ไม่ชนกับเจ้าใดเลย เก้าเก้า เก้าสี่ ศูนย์ห้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ